ชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย
อีก 500 เมตรถึงโรงพยาบาล ให้เตรียม
รอช้าไม่ได้สักวินาทีเดียว ถ้าเป็นญาติพี่น้องของคุณล่ะ เมื่อเราพร้อมใจกันหลบทางให้รถพยาบาล ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต เจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669
ลองจินตนาการดูว่า รถที่คุณขับอยู่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับในสนามแข่ง คุณทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบสบายๆ ทุกสายตาบนถนนถูกสะกดด้วยการขับขี่ที่โลดโผน คิดดูจะเป็นยังไง ถ้าคุณขับรถอย่างปลอดภัย ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ลดอุบัติเหตุ
อาบ้าคะ อาบ้ายังไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยนะคะ
ไม่เป็นไรลูก แถวนี้ตำรวจไม่ตรวจหรอก ทางสะดวก
แต่อาเด็กกลัวตำรวจจับอะค่ะ เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันนะคะ
นะ ไม่เป็นไรหรอกลูก ขับไปไกลนิดเดียว เดี๋ยวเข้าในเมืองแล้วค่อยใส่ก็ได้ จับแน่นๆ นะ
อาบ้า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ไม่สวมหมวกนิรภัยเพื่อหนีตำรวจ แต่ให้สวมเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนที่เรารัก ชาวอัตตรกิยะห์ร่วมใจ สวมหมวกนิรภัยเพื่อความปลอดภัย ร่วมสวมหมวกนิรภัยโดยโรงเรียนอัตตรกิยะห์อิสลามียะห์
Attar Radio โทร 073521333
คุณเคยไหมครับที่จะหาโอกาสแบบนี้ ไปทะเลแทนไปหาคนทะเลาะ ฟังเพลงไพเราะแทนฟังคนบ่นโทรหาคนสนิทแทนโทรแต่เรื่องงาน ยิ้มแย้มเบิกบานแทนหน้านิ่วคิ้วขมวด หรือไปวิ่งวันละนิด แทนนอนคิดก่ายหน้าผาก
<laughs> ก็ชีวิตเนี่ยยังมีมุมสบายคลายเครียดได้อีกเยอะเลย แล้วคุณจะทำร้ายตัวเองด้วยความเครียดอยู่ทำไม ด้วยความห่วงใยจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ
ร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมกันดูแลโลกสวยด้วยมือเรากับรายการ สานฝันสู่โลกสวย โดยสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอ.ปัตตานี
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสานฝันสู่โลกสวย สร้างสรรค์รายการโดยสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับคุณผู้ฟังครับรายการสานฝันสู่โลกสวยของเรานะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับและก็ในวันนี้นะครับก็เป็นสาระในเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารนะครับโดยเฉพาะพืชนะครับที่แพะนิยมรับประทานนะครับและก็ในวันนี้นะครับดร.เทียนทิพย์ไกรพรหมนะครับก็พร้อมนะครับโดยในวันนี้นะครับดร.เทียนทิพย์ไกรพรหมนะครับอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับก็ยังคงอยู่กับรายการของเรานะครับและก็อาจารย์นะครับพร้อมนะครับที่จะมาให้เรื่องราวสาระนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับพืชที่แพะนิยมรับประทานนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างในนะครับในวันนี้นะครับเรามารับทราบและก็รับฟังพร้อมๆกันครับ
จริงๆแล้วแพะก็เป็นสัตว์ที่กินใบไม้นะคะแล้วก็กินพวก พืชได้หลายชนิดนะคะอาจารย์เคยเก็บข้อมูลทำงานวิจัยเกี่ยวกับพืชที่แพะนิยมกินมากที่สุดไปถามเกษตรกรแล้วก็ดูว่าแพะมันชอบกินพืชชนิดไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีใบขนุนค่ะใบขนุนก็จะมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่ประมาณ 10% นะคะขนุนมีใบมะขามเทศค่ะมะขามเทศเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วมีโปรตีนอยู่ประมาณ 20% นะคะตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะคะในการนำมาให้แพะกินนะคะ แล้วก็จะมีที่แนะนำจริงๆก็คือกระถินค่ะ
กฐิน
ค่ะกระถินจะมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่ที่ 25% นะคะก็เราจะเห็นว่ามีหลายภาคส่วนนะคะแนะนำที่จะให้กระถินกับสัตว์กระเพาะรวมในกับแพะเนี่ยค่ะเพราะว่ามันมีโปรตีนค่อนข้างสูงเราสามารถให้กระถินแทนอาหารข้นได้เลยค่ะ
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้ สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
Attar Radio โทร 073521333
การประหยัดออมเป็นรากฐานในการสร้างตัวสร้างฐานะของบุคคล ตลอดจนความเจริญมั่นคงของสังคมและชาติบ้านเมือง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง Attar Radio วิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส คลื่นความถี่ FM 104 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ Attar Talk ดำเนินรายการโดยนักเรียนกิฟลาเจเตะและนักเรียนนุรชาฮาดาเวดราแมค่ะ
เริ่มเลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีตอนเช้าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่สถาบันวิทยุ Attar Radio FM 104 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส หมายเลขโทรศัพท์ 073 521 333 และสามารถรับชมแบบถ่ายทอดสดได้ทางเพจ Attar Radio FM 104 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา 8:25 น.พบกับรายการ Attar Talk กับดิฉันนางสาววันนุชชาดาวริราเมะ
และดิฉันนางสาวกิฟลาเจเดะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ซึ่งจะพบกับพวกเราในทุกๆเช้าของวันอังคารนะคะ และในช่วงแรกของวันนี้เรามารู้ข่าวสารจากโรงเรียนอัตตารกียะห์อิสลามียะห์กันค่ะ ในเทอมนี้ทางโรงเรียนอัตตันจะมีการจัด Open House แต่จะเกิดขึ้นเดือนไหน ช่วงไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งกันให้ทราบอีกทีค่ะ ในช่วงเวลาดีๆที่เราจะมามอบข่าวสาร เรื่องราววันสำคัญ และสิ่งที่น่าสนใจในแต่ละเดือนให้ฟังกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน เดือนที่มีลมเย็นๆพัดมาแบบนี้ หลายคนคงเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศของเทศกาลปลายปีกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนจะถึงวันหยุดยาวหรือปีใหม่ เรามีวันสำคัญของไทยที่น่าภูมิใจและควรรู้จักอยู่ถึง2วันในเดือนนี้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ วันแรกก็คือวันลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของไทย ส่วนอีกวันหนึ่งก็คือวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ที่ตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกายน สองวันนี้มีสิ่งที่เหมือนกันนะคะ คือเกี่ยวข้องกับน้ำ ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของชีวิตทุกคน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความหมายของทั้งสองวันนี้กันค่ะ กันแบบอบอุ่นแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ
เริ่มกันที่วันลอยกระทง ซึ่งจะจัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือคืนที่พระจันทร์เต็มดวง คำว่าลอยกระทง หมายถึงการนำกระทงหรือภาชนะขนาดเล็กที่ทำจากวัสดุต่างๆ มาลอยในแม่น้ำ เพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคา เทพีแห่งสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรา
ใช่ค่ะ ความเชื่อเรื่องนี้มีมานานหลายร้อยปี และเป็นประเพณีที่สะท้อนถึงความเคารพธรรมชาติของคนไทยได้อย่างลึกซึ้ง เพราะคนไทยเราอยู่กับน้ำมาตลอด ไม่ว่าจะทำไร่ หาปลา ทำนา หรือแม้แต่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
นอกจากนี้การลอยกระทงยังเป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยวางอีกด้วยค่ะ หมายถึงการปล่อยความทุกข์ ความโกรธ หรือสิ่งที่ไม่ดีให้ลอยไปกับสายน้ำ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ
แต่ในปัจจุบันสิ่งที่เราต้องช่วยกันคิดต่อก็คือ เราจะลอยกระทงอย่างไรให้ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม เพราะทุกปีหลังลอยกระทงมักจะมีขยะลอยเต็มแม่น้ำลำคลองทั้งโฟมและวัสดุสังเคราะห์ที่ย่อยสลายยากค่ะ
ปีนี้เราเลยอยากชวนเพื่อนๆ ลองเปลี่ยนมาลอยด้วยใจที่รักสิ่งแวดล้อม ใช้กระทงจากใบตอง ขนมปัง หรือกะลามะพร้าวที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และยังเป็นอาหารปลาได้อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกแนวคิดที่น่าสนใจมากค่ะ คือลอยกระทงออนไลน์ ซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีช่วยลดการใช้วัสดุจริง แถมยังได้ร่วมกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เหมือนกันค่ะ
และที่สำคัญอย่าลืมแนวคิด หนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทง เพราะสิ่งที่เราส่งไปไม่ใช่การลอยจำนวนกระทง แต่คือความตั้งใจดีที่จะขอบคุณธรรมชาติและเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามค่ะ
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งวันสำคัญกันนะคะ วันพระบิดาแห่งฝนหลวง ตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี วันนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก โดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเห็นความเดือดร้อนของประชาชน จึงมีพระราชดำริให้ค้นคว้าวิธีทำฝนเทียม เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในการเพาะปลูก
พระองค์ทรงศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอากาศด้วยพระองค์เอง ทรงทดลองหลายวิธีด้วยความมุ่งมั่น จนในที่สุดก็เกิดเป็นโครงการฝนหลวงที่ประสบความสำเร็จและช่วยเหลือผู้คนทั่วประเทศค่ะ
พระราชกรณียกิจนี้ไม่ได้เพียงช่วยด้านเกษตรเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยเพิ่มน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ ซึ่งส่งผลต่อระบบนิเวศโดยรวมด้วย เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ช่วยให้ผืนดินไทยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และสิ่งที่น่าประทับใจคือ พระองค์ไม่ได้คิดค้น แต่ยังลงมือปฏิบัติจริง ลงพื้นที่จริง และติดตามผลด้วยพระองค์เองเสมอ แสดงให้เห็นถึงความรักที่พระองค์มีต่อประชาชนทุกคนอย่างแท้จริงค่ะ
ดังนั้นวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี จึงถือเป็นวันที่เราได้ร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และตระหนักถึงความสำคัญของน้ำที่พระองค์ทรงมอบให้เรา
และที่สำคัญที่สุด เราทุกคนสามารถสานต่อแนวพระราชดำริได้ ด้วยการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เช่น ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ใช้ ไม่ทิ้งของเสียลงแหล่งน้ำ และร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้พื้นแผ่นดินไทยชุ่มชื้นตลอดไปค่ะ
ทั้งวันลอยกระทงและวันพระบิดาแห่งฝนหลวง แม้จะมีความหมายต่างกัน แต่ก็ล้วนเกี่ยวข้องกับน้ำ ซึ่งเป็นหัวใจของชีวิตคนไทย น้ำคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนโลก และเมื่อเรารู้จักเคารพธรรมชาติ ใช้น้ำอย่างประหยัด เราก็ร่วมกันดูแลโลกใบนี้ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
เพราะการรักน้ำไม่ได้อยู่แค่ในวันพิเศษ แต่คือสิ่งที่เราควรทำในทุกวัน เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของเราทุกคนค่ะ และในช่วงนี้เรามาพักฟังเพลงเพราะๆ กันสักครู่ แล้วมาพบกันอีกครั้งในช่วงหน้าค่ะ
Beragama, berilmu. หมายที่สวยงาม ยึดมั่นในศาสตร์ เคร่งครัดต่อวินัย ใฝ่ หาความรู้ Mari kita berdikari, membina generasi kemajuan, mengisi ruang keilmuan, mendidikan agama, menaburkan jasa, menemai budi. 61 tahun usia warga kita, bersatu usaha, bersaling berbakti. Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. คืออัตตารกียา อิสลามียา สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารกียา อิสลามียา ก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. At-Tarqiyah Islamiyah, muassasatun ta'limiyatun azimah. At-Tarqiyah Islamiyah, advancing towards a beautiful destination. คืออัตตารกียา อิสลามียา สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารกียา อิสลามียา ก้าวหน้าสู่จุดหมาย คืออัตตารกียา อิสลามียา สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารกียา อิสลามียา ก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม ฝึกฝนตนให้เป็นคนดี นอบน้อมสามัคคี เรีย ดี งดงามด้วยจรรยา
Attar Radio โทร 073521333
โอเคค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงที่ 2 ของวันนี้ พบกับพวกเราสองคน กิฟค่ะ
และฮาดาค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวสำคัญที่อยากชวนทุกคนรำลึกถึงด้วยความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยอันหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศต่างรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเป็นวันที่เราสูญเสียสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนของปวงชนชาวไทย
สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเป็นแบบอย่างของแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อพสกนิกรของพระองค์ โดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่ห่างไกลและชายแดนใต้ พระองค์เสด็จเยี่ยมประชาชนในทุกภูมิภาค ทั้งเส้นทางทุรกันดารและยากลำบาก
ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพ การศึกษา หรือสุขภาพ พระองค์ทรงริเริ่มโครงการพัฒนาอาชีพมากมาย เช่น ศูนย์ศิลปาชีพ เพื่อให้ราษฎรมีรายได้และสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระองค์ทรงเห็นถึงความยากลำบากของประชาชน และทรงใช้ศิลปาชีพเป็นเครื่องมือแห่งสันติภาพ พระองค์ทรงส่งเสริมให้คนในพื้นที่ได้มีอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า ปักผ้า ย้อมผ้า หรือจักสาน เพื่อให้คนทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติอยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจและเคารพค่ะ
นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเฉพาะผ้าทอพื้นเมืองที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชน พระองค์ทรงสนับสนุนให้ชาวบ้านได้สืบสานภูมิปัญญา และนำความงามของผ้าไทยสู่สายตาชาวโลก
โครงการของพระองค์ไม่ได้หยุดเพียงเรื่องอาชีพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการป่ารักน้ำ และโครงการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรม เพื่อให้แผ่นดินไทยอุดมสมบูรณ์แบบยั่งยืนค่ะ
พระราชกรณียกิจทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนถึงพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และความห่วงใยต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่า โดยไม่แบ่งศาสนา เชื้อชาติ หรือฐานะทางสังคม
และสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนใต้ ทรงเน้นให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างชุมชน มุ่งสร้างความสงบสุขผ่านการศึกษา ศิลปาชีพ และมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ
พระองค์เคยมีพระราชดำรัสที่ตราตรึงใจว่า เมื่อประชาชนอยู่ดีกินดี บ้านเมืองก็จะสงบสุข ซึ่งเป็นคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
ในวันนี้ถึงแม้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่พระราชจริยวัตรอันงดงาม พระราชกรณียกิจ และพระราชดำรัสต่างๆ ยังคงส่องแสงนำทางให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
เราจึงอยากชวนทุกคนร่วมรำลึกและแสดงความจงรักภักดี ด้วยการตั้งใจเรียน ทำความดี และช่วยกันพัฒนาชุมชนของเราให้เข้มแข็ง เหมือนที่พระองค์ทรงทำมาตลอดพระชนชีพ
เพราะพระพันปีทรงเป็นดั่งแสงแห่งแผ่นดินที่จะส่องสว่างอยู่ในหัวใจของคนไทยตราบนิรันดร์ค่ะ
ด้วยรักและอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
และสุดท้ายนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้จัดการโรงเรียนอัตตะกียะฮ์อิสลามียะห์ นายไพศาล ตอลิบ ที่เอื้ออำนวยให้พวกเราได้ใช้สถานที่และมอบความรู้ให้แก่ทุกท่าน และพบกันใหม่ในทุกๆเช้าของวันอังคารในรายการ Attar Talk สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ